การที่เราซื้อหนังสือมาแล้วอ่านเลยมันทำให้เราได้ความรู้สึกที่ fresh แล้วก็ได้พลังงานที่ดีมากๆเลยค่ะ หลังกลับจากงานหนังสือวันแรกเนี่ยพลอยก็ได้เปิดอ่านเล่มนี้เลยค่ะ Route สิบสาม Part หนึ่ง นะคะ ก็ตอนที่อ่านจบเนี่ยมันรู้สึกฟินที่เราได้อ่านหนังสือเล่มที่แบบเราอยากซื้อเนาะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากอ่านเล่มอื่นมากขึ้นไปอีกค่ะ มันเป็น energy ที่ดีมากนะ แล้วก็ด้วยความที่เล่มเนี้ยมันมีเล่มต่อแล้วมันก็มีมุมมองของคนเขียนที่น่าสนใจมากๆพลอยก็เลยตั้งใจจะไปเก็บเล่มต่อแล้วก็เล่มอื่นๆในสำนักพิมพ์นี้เพิ่มเติมค่ะ อ้อคร่าวๆคือเล่มนี้มันเป็นหนังสือที่เล่าประสบการณ์การแว้นมอไซค์ข้ามจาก East Side ของอเมริกาไปฝั่ง West Side นะคะ เราจะได้เห็นเรื่องราวของโชคชะตาความสัมพันธ์แล้วก็มุมมองในการใช้ชีวิตค่ะ แต่ก่อนที่จะได้ไปเนี่ยวันนี้อุปสรรคเยอะค่ะ คอมพิวเตอร์พลอยแบตเสื่อมนะคะ จะต้องเอาคอมไปซ่อมก่อนแล้วระหว่างทางที่ไปซ่อมนั่นเองรถพลอยก็โดนชนค่ะ วันนี้ก็เลยมีหลาย quest นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะได้ไปที่งานหนังสือค่ะ
ตอนนี้เป็นระหว่างทางที่กำลังจะไปที่งานหนังสือรอบที่สองค่ะ แต่ว่า รถติดเนาะแล้วก็ รถโดนชน รถดิฉันโดนชนค่ะ ก็เลย กำลังรอเคลมประกันอยู่
หลังจากเคลียร์จบทั้งสองด่านนะคะพลอยก็กำลังมุ่งหน้าไปที่งานหนังสือค่ะ แต่ว่ารถก็คือติดมาก แม้ว่าจะเป็นวันธรรมดาช่วงบ่ายๆก็ตามนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็มาถึงจนได้ค่ะ
ในที่สุดก็คือเราก็มาถึงแล้วนะคะ วันนี้พลอยก็กะว่าจะมาเก็บหนังสือของชี้ดาบเพิ่มนะคะ จากที่ซื้อไปแล้วอ่านไป เล่มหนึ่งแล้วก็อ่านรวดเดียวจบแล้วรู้สึกว่าแบบเออชอบอยากจะ อ่านงานของชี้ดาบมากขึ้นนะคะ ก็เลย วันนี้เลยตั้งใจมาที่จะเก็บเพิ่มค่ะ
วันนี้ก็คนไม่เยอะมากนะคะ บูธที่คราวที่แล้วเข้าไม่ถึงหรือว่าแบบเออพลอยหมดแรงไปซะก่อนอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้มาเก็บเล่มอื่นๆกลับไปเพิ่มเติมค่ะ
นี้ด้วยความที่เขาต้องปกป้องตัวเองปุ๊บเธอก็เลยเผลอฆ่าผู้ชายคนนั้นไป
หาเผลอค่ะ
เผลอฆ่าแต่แบบเธอก็ ตายแล้วฉันฆ่าคนแต่ดิฉันต้อง
วันนี้เราก็พร้อมที่จะโดนป้ายยามากๆนะคะ เล่มที่เก็บไปวันนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเล่มที่อยากอ่าน แล้วก็ มันอาจจะเหมือนกับเป็นการได้รับพลังงานความอยากอ่านมาจากการอ่านเล่มรู้สิบสามจบก็ได้อะเนาะ ก็เลยได้เก็บเล่มที่อยากได้มานาน แล้วก็เล่มที่แบบเออฉันโดนชาว Bookstagram ป้ายยามานะคะ แต่ไฮไลท์ของเราวันนี้นะคะ ก็คือบูธนี้ค่ะ สำนักพิมพ์ชี้ดาบนะ ที่เราจะมาเก็บเล่มต่อก็คือ Route สิบสาม Part สองนะคะ แล้วก็เล่มอื่นๆ เพราะว่าเราค่อนข้างจะชอบมุมมองที่มีกับชีวิตที่ถูกถ่ายทอดออกมามากๆ
มานานมากจนเราลืมไปแล้วว่าเรา มาจุดนี้เพราะอะไร
และยิ่งวันนี้ได้มาคุยกับคุณเจมส์นะคะ ก็ยิ่ง feel good กับความตั้งใจของสำนักพิมพ์ที่อยากให้คนอ่านหนังสือเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับตัวเองเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ในการทำความเข้าใจแล้วก็ทำความรู้จักตัวเองอยู่เสมอ เราเองเนี่ยทำเรื่องนี้ได้แย่มากๆ การได้เจอหนังสือแบบนี้เนี่ยมันดีกับพลอยมากๆเลยค่ะ พอเลือกหนังสือทั้งหมดได้เนี่ยคุณเจมส์ก็ช่วยเรียงลำดับการอ่านให้ด้วยนะคะ ว่าวันนี้รู้สึกยังไงน่าจะอ่านเล่มไหนแล้วต่อด้วยเล่มไหนก็เลยรู้สึกประทับใจมากๆกับ detail นี้และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้มาจากชี้ดาบนะคะ เป็นครั้งแรกที่พลอยซื้อหนังสือที่เขียนโดยคนไทยเนี่ยมากขนาดนี้ในคราวเดียว จะมีเล่มแรกนี้นะคะศูนย์ปีอเมริกาเนี่ย based on mood วันนี้ของพลอยก็คุณเจมส์แนะนำให้อ่านเป็นเล่มแรก แล้วเล่มที่เหลือก็จะเป็นภาคต่อของ Route สิบสาม ค่ะ อันนี้เป็น part ทู นะคะ แล้วก็จะมี thirteen years after ค่ะ มี Punk Ranger อีกเล่มหนึ่งจะเป็นเนิร์ดคลั่งแว้นผ่าทวีปนะคะ แล้วก็เอเลี่ยนในซานฟรานซิสโกค่ะ ก็รู้สึกจะเป็นจักรวาลเดียวกัน หนึ่งปีอเมริกานะคะ มีสองเล่ม เล่มหนึ่งกับเล่มสองค่ะ และเล่มล่าสุดที่เพิ่งออกนะคะ ก็คือ James is Back ค่ะ ก็เป็นเล่มที่พูดถึงเกี่ยวกับระบบการศึกษาไทยด้วย
เล่มนี้เป็นเล่มแรกที่คุณเจมส์แนะนำนะคะ ให้อ่านในช่วงอารมณ์ความรู้สึกนี้ ซึ่งก็อยากจะอ่านเลย ที่นี่เลย เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างเย็นมากแล้วนะคะ รถติดแน่นอน อ่านหนังสือรอรถหายติดแล้วกันเนาะ บอกว่าเป็น multiverse ของอีกเล่มหนึ่ง ซึ่งอีกเล่มหนึ่งก็คือจะเป็นชีวิตที่ถูกดำเนินไปในแบบหนึ่ง แล้วอันเนี้ยก็จะเป็นเล่มที่บอกว่าถ้าไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้น เออ ถ้าไม่ได้ตัดสินใจแบบนั้น แต่ว่าตัดสินใจอีกแบบหนึ่ง จะชีวิตจะเป็นยังไง นี่ก็คือได้ลายเซ็นมาทุกเล่มเอาจริง ก็เขาบอกว่าเจมในเล่มเนี้ยจะเป็นเจมที่อายุ สามสิบ ไร้ความฝัน แล้วก็ถูกแฟนทิ้งอย่างไร้สาเหตุ โทษตัวเองว่าเป็นเพราะว่าติดเกม แต่ว่าพอวันหนึ่งที่กำลังจะเปิดประตูออกไปทำงานเนี่ย ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เหมือนเขาทุกอย่างก็ก้าวเข้ามาด้วยท่าทางที่ดูมั่นใจ แต่ว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แล้วคนนั้นน่ะก็บอกว่าเขามาจากอีกมิติหนึ่ง มิติที่เขาตัดสินใจไม่เหมือนกับคนคนนี้ ก็จะเป็นนิยาย multiverse ที่ว่าด้วยการเติบโต แล้วก็ปมปัญหาที่จะพาทุกคนมาตั้งคำถามว่า ถ้าวันนั้นคุณไม่ได้ตัดสินใจแบบนั้น วันนี้ชีวิตคุณจะเป็นยังไง
นี่ก็เป็นคร่าวๆของหนังสือเล่มนี้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่แบบเออเราก็ติดอกติดใจของการซื้อแล้วอ่านเลยอะเนาะ ประกอบกับว่าวันนี้มันก็มีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้นค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็คงจะต้องปลอบขวัญตัวเอง ให้เวลาตัวเอง spoil ตัวเองสักหน่อย ก็เลยคิดว่าเราจะอ่านหนังสือไปแล้วก็หาของอร่อยกินไปด้วยเลยค่ะ แล้ววันนี้ร้านอาหารคนก็ไม่เยอะมากด้วยนะคะ ไม่ต้องรอคิวเลย ก็เลยได้เข้ามานั่งอ่านหนังสือไปกินข้าวไปค่ะ spoil หวานตัวเองไปเลย
<laughs> คือว่าทำไมถึงคิดถึงโคนันวะ
อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ พาม่ามากิก็คือเป็นเมนูโปรดของพลอยเลยนะคะ ที่มาทีไรก็ต้องกินเมนูนี้ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเออรสชาติเมื่อสิบปีที่แล้วมันอาจจะแบบเคยอร่อยกว่านี้เนาะ แต่ก็ยังถือว่าอร่อยอยู่ค่ะ แล้วมันก็ทำให้วันนี้ของพลอย satisfy มากๆค่ะ แม้ว่าตั้งแต่เช้าเราจะมีทั้งเรื่องแบบคอมเสียรถโดนชน ถ้าเป็นวันอื่นก็คงจะรู้สึกว่ามันเป็น bad day ไปแล้ว แต่วันนี้เรายังรู้สึกดีมากๆ ยังมีความจอยยังสนุกกับการได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ใช้พลังงานไปกับสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ และที่สำคัญคือความมหัศจรรย์ของการซื้อแล้วอ่านเนี่ย มันคือความรู้สึกที่เหมือนแบบเราได้รับการตอบสนองความต้องการของตัวเองแบบทันทีอะค่ะ คือเวลาที่เราไปซื้อหนังสือที่งานมันคือแบบเราอยากได้เราอยากอ่านใช่ปะ แล้วพอเราเซิร์ฟความต้องการนั้นน่ะ มันเป็นความรู้สึกดีนะคะ แล้วยิ่งถ้าเราอ่านมันจนจบเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกมีความสุขจากการที่เรา achieve อะไรเล็กๆ แล้วอย่างมันก็ช่วยลดความกังวลกระวายใจจากการที่เราเออมีหนังสือเข้าไปเพิ่มในกองดองอีกด้วย แล้วอีกอย่างก็คือพอเราอ่านจบเล่มนึงมันก็จะอยากอ่านหนังสือเล่มอื่นๆต่อ แล้วยิ่งถ้าเป็นช่วงงานหนังสือแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ยมันดีมากที่เราได้อ่าน แล้วพอเราชอบเราได้กลับมาเก็บเล่มอื่นๆเพิ่มเติมอีกอะค่ะ แต่สุดท้ายแล้วพลอยก็อ่านไม่ทันจะจบนะคะ ก็ตัดสินใจกลับไปอ่านต่อที่บ้านค่ะ เพราะรู้สึกว่าหนังสือเริ่มพาเราไปลึกขึ้น เราเริ่ม emotional มากขึ้น ก็เลยกลับบ้านมา spoil ตัวเองค่ะด้วยป๊อปคอร์นนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือต่อ ซึ่งเล่มเนี้ยสำหรับพลอยอะอ่านแล้วมันได้มุมมองเยอะมากๆ แล้วมันก็ทำงานกับเราเยอะมาก เยอะมากถึงขั้นแบบเออน้ำตาแตกแล้วก็ซึมไปเลยวันหนึ่ง เนื่องจากว่าหนังสือพูดถึงหลายปมชีวิตมากๆเนาะ แล้วแน่นอนว่าแบบมันมีบางปมที่มันมา trigger เราอะค่ะ มันเลยพาให้เราหวนกลับไป revisit ความรู้สึกเหล่านั้น พลอยก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นลุกขึ้นมาเขียน free writing ดีกว่าค่ะ ไหนๆหนังสือก็พาเราวนกลับไปเจอปมเหล่านั้นแล้วเนี่ย ลองเขียนมันออกมาดูว่าจะรู้สึกยังไง ก่อนเขียนพลอยก็เตรียม prompt เอาไว้สามข้อนะคะ เป็นคำถามที่เรา list ออกมาจากการที่ได้อ่านจากหนังสือนี่แหละ เผื่อเขียนไม่ออกก็จะได้ตอบคำถามเหล่านี้ค่ะว่า เออเราแบบ ที่เราเจอเนี่ยเราไม่ชอบอะไรหรอ แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงกับเรื่องพวกนั้น แล้วถ้ามันมีพลอยอีกคนนึงเดินเข้ามาเราจะบอกอะไรกับพลอยคนนี้ แล้วสิ่งที่เราพรั่งพรูออกมาเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราได้เห็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนะคะ ว่ามันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วมันมีความรู้สึกณตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้าง แล้วตอนนี้เนี่ยความรู้สึกของเราอ่ะมันก็เปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว และที่ดีใจมากที่สุดเลยก็คือว่าการที่พลอยคนนี้อะค่ะพลอยในวันนี้เนี่ยได้บอกกับพลอยในวันนั้นเนี่ย มันเป็นเมสเสจที่อ่อนโยนแล้วก็ใจดีที่สุดเลย ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีใจมากๆที่ได้อ่านเล่มนี้ค่ะ มันทำงานกับเราเยอะมาก แล้วก็สมกับเป็นมีไทม์ที่มีคุณภาพมากๆค่ะ และใครที่ได้ไปช็อปที่งานหนังสือนะคะ ก็ขอให้ได้เจอหนังสือที่อยากอ่านนะ แล้วก็อยากจะชวนมาให้เวลากับตัวเองดูค่ะ ลองหยิบมาอ่านสักเล่มหนึ่ง คุณอาจจะเจอพลังงานมหัศจรรย์บางอย่างที่อาจจะทำให้รู้สึกแบบรักการอ่านมากขึ้น อยากอ่านหนังสือมากขึ้นไปอีกนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ